กาญจนบุรี รมช.สวมชุดลายไทยเปิดงานวัดตะคำเอน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดมหกรรมจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน เสน่ห์ศิลป์ถิ่นเมืองกาญจน์ ครั้งที่ สาม ภายใต้แนวคิด ฤดูกาลแห่งความเบิกบาน สงกรานต์ลาวเวียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ บริเวณวัดตะคำเอน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวชาบิดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดงานเสน่ห์ศิลป์ถิ่นเมืองกาญจน์ สงกรานต์เวียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอดิศร อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายยศวัฒน์ มาไพศาลสิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต สาม พรรคภูมิใจไทย นายปารเมศ โพธารากุล ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นางกิติยา จึงรุ่งเจริญกิจ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงษ์ สุภัควานิช นางพันวิภา ปิยัมปุตระ นายสิทธิวี วรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายธรัตน์ เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นางอรทัย วงศ์วัชรมงคล นายอำเภอท่ามะกา หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม และประชาชน ร่วมให้การต้อนรับ จากนั้น นายยศวัฒน์ มาไพศาลสิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี ได้กล่าวต้อนรับ นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงาน ตามที่จังหวัดกาญจนบุรี มีเป้าหมายสร้างเมืองกาญจน์ให้เป็นเมืองแห่งความสุข เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องการสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก จังหวัดกาญจนบุรีจึงได้กำหนดจัดงาน เสน่ห์ศิลป์ถิ่นเมืองกาญจน์ครั้งที่ สาม ในธีมงาน ฤดูกาลแห่งความเบิกบานสงกรานต์ลาวเวียง ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดลาวเวียง วัดตะคำเอนขึ้น ภายในงานมีนิทรรศการผลการดำเนินงานชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป นวัตกรรมวิถีบ้านตะคำเอน การแสดงผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน อาหารพื้นถิ่น การแสดงผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์ชุมชนอื่น ๆ ที่มีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ สอดคล้องกับวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของจังหวัดกาญจนบุรี โดยผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า เจ็ดสิบ ราย โดยการจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่จะนำไปสู่การสร้างโอกาส สร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการชุมชนให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายและกว้างขวางยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการยังได้ใช้เวทีนี้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์เรื่องการผลิต การตลาด เพื่อนำไปปรับปรุงคุณภาพผลิตและช่องทางการตลาดต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหนวาริน รายงาน